หนึ่งเดือนหลังจากการศัลยกรรมจมูกผ่านไป หมวยในวันนี้จะแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยเพียงใด
โอ๊ยแต่เราไม่เจอตั้งนานด้วยก่อนไปไปเล่นหนังเล่นละโอ๊ยวันนี้มิงซิงมาค่ะ ว้ายเป็นของเกย์ใช่ไหมคะเนี่ย เอ้ย โอ้ยสวยขึ้นเยอะเลย น่าติดตามมากเลยเยอะเลย ไม่เจอนานมากหลายปีมากตั้งแต่ไปไต้หวันดูสิ
จริงจริงจริง <chuckles>
โอ้ย แต่หน้าเปลี่ยนมากเลยนะตอนไปไต้หวันก็จะไม่สวยเลยขนาดนี้เนาะแต่ก็เห็น
หน้าบานไง
เห็นอยู่ในโซชงโซเชียลแล้วก็ดังมาจากโซเชียลหลอด
ผอมลงด้วยอะไรด้วย
ผอมแล้วหน้าเรียวเจ๊จมูกเปลี่ยนนะทำจมูกมาเหรอ
ใช่ แก้จมูกด้วย
โอ้สวยอ่ะดูเป็นหยดน้ำมันงวงช้าง
ครั้งแรกเลยคือทำมาคือโด่งเกินด้วยความที่เราเป็นสาวประเภทสองแล้วก็อยากให้หน้ามันดู ยังไงอะคะดู soft ก็คือทรงแรกที่ทำไปคือมันโด่งเกินก็คือบอกคุณหมอว่าเอาโด่งๆเลยแต่ว่าคือมันโด่งเกินสำหรับเราละค่ะพอทรงที่สองเนี่ยก็คือ บอกว่าให้เป็นผู้หญิงที่สุดเอาเนียนที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะก็ กลายเป็นเนียนเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ทรงนั้นก็ทำมาหลายปีแล้วค่ะก็เพิ่งมาปีนี้ก็ เอ๊ะเปลี่ยนเทรนด์ดีกว่าเทรนด์หน้าเฉี่ยวหน้าเปรี้ยวกำลังมาแรงก็เลยเปลี่ยนเป็นอ่าเป็นเทรนด์หน้าเฉี่ยวหน้าเปรี้ยวอะค่ะคือเวลาไปพบเพื่อนเพื่อนก็เออไปทำอะไรกับหน้ามาคือตอนแรกคือไม่ได้บอกเพื่อนนะว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แค่บอกว่าปิดหน้าแล้วก็ไม่ค่อยถ่ายรูปคือปกติเป็นคนถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซลง ไอ จี อะไรประมาณนี้แต่ก็หายไปวันอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้แต่แบบเพื่อนก็บอกทำไมดูหน้าเป็นบวมๆอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ก็พอแบบเจอเพื่อนเพื่อนก็ แอบไปทำจมูกมาใช่ไหมเนี่ยบอกว่าอ้าวทำไมอ่ะคือแบบมันสวยขึ้นแล้วก็หน้าเปลี่ยนด้วยเห็นชัดๆก็น่าจะเป็นอ่าช่วงปลายมันแหลมขึ้นแล้วก็จมูกแคบลงเพราะว่าตัดปีกจมูกด้วยใช่ค่ะ แล้วก็ปลายแหลมขึ้นแล้วก็ทรงดูโด่งดูชัดขึ้นค่ะ หลักๆเลยคือหนึ่งแต่งหน้าง่ายขึ้นคือปกติแต่งหน้าคือจะ shading ไฮไลท์สันจมูกคือทุกคนคือถ้าผู้หญิงคือเวลาแต่งหน้าเนี่ยคือจะอาศัย makeup นะคะคือ ต้องไฮไลท์สันจมูกใช่คือตอนนี้คือแต่งหน้าง่ายขึ้นคือไม่ต้องใช้ไฮไลท์เลย ใช่ค่ะแล้วก็ เวลาทำผมทรงไหนทำแต่งหน้าทรงไหนอะไรประมาณนี้ก็ เข้าได้กับทุกการแต่งหน้าแล้วก็ทุกทรงผม สาวประเภทสองนี่ก็คือผู้ชายคือโครงหน้าเกิดมามันต้องเป็นผู้ชายแน่นอนใช่ค่ะคือบางคนพูดว่าเออไม่เคยทำศัลยกรรมคือหมวยหมวยหมวยไม่เชื่อนะไม่เอะใจเชื่อนะว่าเออไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนะคะอย่างน้อยต้องต้องผ่านหนึ่งหรือสองอย่างการศัลยกรรมแน่นอนนะคะคือถามว่าการศัลยกรรมเนี่ย สาวประเภทสองทุกคนจะต้องทำไหมบางคนไม่ทำก็สวยก็มีแต่ว่าสำหรับหมวยเนี่ยการศัลยกรรมกับสาวประเภทสองคือมันเป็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 นสิ่งที่คู่กันมาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรอะค่ะค่ะแล้วก็ถามว่าทำแล้วโอเคไหมก็โอเคนะคะก็ อย่างน้อยคือเราทำงานเนี่ยมัน สาวประเภทสองขายอะไรหนึ่งความสามารถแล้วก็ความสวยสองอย่างนี้คือมันต้องคู่กันอย่างน้อยมันคือความสวยมันต้องมาก่อนแล้วก็ศัลยกรรมก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้สาวประเภทสองคือได้งานแล้วก็ได้โอกาสหลายๆอย่างค่ะ ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตยังไงคือถ้าได้ดูรูปหมวยตั้งแต่สมัยก่อนคือมันมันคนละอย่างกับตอนนี้มากใช่แล้วก็การที่ได้มีโอกาสในตอนนี้เข้ามาในวงการบันเทิงหรือว่า ทำงานทางทางด้านที่ปรึกษาด้านความงามนะคะคือมันเริ่มมาจากการศัลยกรรมโดยตรงเลยนะคะถ้าถ้าคิดว่าถ้าตอนนั้นหมวยไม่รู้จักคำว่าศัลยกรรมแล้วก็ไม่รู้จักความไม่ไม่มีความกล้าตรงนี้ก็คือคงไม่มีทุกวันนี้ค่ะ
สำหรับหมวย การเสริมเติมแต่งได้ช่วยเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไป ให้เธอได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจมากขึ้น แต่สำหรับจิ๊บ การเลือกที่จะไม่เก็บอวัยวะบางอย่างไว้ กลับเป็นสิ่งที่เธอทบทวนมาอย่างแน่วแน่แล้วว่า เธอจะได้มีตัวตนใหม่ตามที่ตั้งใจ เสมือนเป็นการเดินสวนทางกับสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบไว้ให้
ถ้าเราทำแล้วมันดีเนี่ย มันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆนะเพราะว่าอย่างที่จิ๊บบอกว่า คือหน้าตาหรือว่าบุคลิก ที่แบบดีแล้วสวยงามเป็นอะไรที่สำคัญต่อชีวิตแบบคนแต่ละคนมากคืออะอย่างเช่นแบบเหมือนการที่ว่า สมมุติว่านักธุรกิจก็ได้ใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะกับใส่สูทอันไหนมันดูน่าเชื่อถือมากกว่า คือคนเรามันเหมือนค่านิยมอ่ะมันติดภาพลักษณ์ที่ดูดีไว้ก่อนรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันดูแบบน่าเชื่อถือกว่านะอะไรกว่าจิว่ามันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตทางด้านแบบ อ่ะเราอาจจะแบบ ได้แฟนได้แฟนที่ดีๆเพราะว่าโอเคประทับใจในรูปร่างหน้าตาของเราเป็นอันดับแรก แล้วก็อาจจะได้งานดีๆเพราะรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยน่าเชื่อถืออ่ะน่าคุยด้วยน่าแบบติดต่อด้วย คือจิ๊บว่ามันก็เปลี่ยนได้แบบหลายเรื่องมากเลยนะศัลยกรรม
หญิงว่าคนเราถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันนะหญิงว่ามี หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำศัลยกรรมในในสังคมปัจจุบัน ดังนั้นณวันนี้หญิงรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ความสวยเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของ ของสิ่งดีๆนะ คือความสวยเนี่ยบางคนเขาก็มองที่ว่าเอ้ยคนนี้สวยเสร็จแล้วพร้อมใช้งานก็เอาไปได้เลย อย่างบางคนก็ยังไม่สวยต้องไปแต่งเติมตรงนี้มาอีกนะอะไรเงี้ย คืออย่างบางเวทีเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เจ้าของเวทีบอกกับน้ำเพชรเองว่าคนนี้สวยเสร็จแล้วพร้อมใช้งานหยิบขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นใบเบิกทางที่นำไปเราไปสู่ความสำเร็จได้
ในขณะที่ประโยชน์ของการศัลยกรรมช่วยเติมเต็มชีวิตใหม่ให้กับใครหลายๆคน บางคนเหมือนได้เกิดใหม่มามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น แต่การศัลยกรรมที่ไม่ได้เกิดจากการวางแผนที่ดี ขาดการแนะนำหรือทำโดยแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ อาจจะมีผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้ ซ้ำร้ายอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นให้มีแผลเป็นทั้งทางร่างกายและจิตใจไปตลอดทั้งชีวิต
ที่ผ่านมาของย้อนของดาวก่อนนะคะ ดาวไม่ได้ ไม่ได้พลาดเพราะหมอหมอที่แบบ อย่างงู้นอย่างนี้แต่ดาวพลาดเพราะหมอเถื่อน ดาวแบบ อาจจะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะบ้านเราเนี่ยจะไม่มีการทำศัลยกรรมที่เปิดเผยว่าตรงนั้นฉีดโบท็อกซ์ตรงนี้ทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้ พอที่ไหนดีก็จะแห่กันไป ดาวไปเจอโชคร้ายของดาวคือดาวไปเจอหมอเถื่อน อืมแต่ถ้าว่าถ้า สมัยก่อนมันมีบอกว่าโบท็อกซ์ทุกคนเข้าใจว่าที่เขาฉีดให้เราคือโบท็อกซ์แต่จริง ๆ แล้วมามารู้ตอนหลังมันก็คือ เอ่อเป็นเป็นซิลิโคนผสม oil ผสมอะไรที่ฉีดเข้าไปสู่ใบหน้าเรา ฉีดมากๆเข้า หน้าก็เริ่มบาน เริ่มบวม เริ่มคางยาว เพราะว่าเขาจิ้มบ่อยนะคะตัวนี้มันจะไม่เหมือนโบท็อกซ์เพราะโบท็อกซ์ถ้าฉีดแล้วก็ละลายไปอยู่แล้วละลาย แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมันเป็นซิลิโคนที่วงการแพทย์เขาใช้กันอีกแนวหนึ่งเออเขาผสมเองแล้วก็ พอฉีดเข้าไปมากๆมันไม่มีที่ไป มันก็จะบาน มันก็จะบวม มันก็แบบไหลมาข้างๆ ใต้คางบ้าง ข้างๆเราบ้างบางทีก็ไหลลงตาบ้างก็มี เชื่อไหมว่าฉีดมาเนี่ย แค่ไม่ถึงปีเลยนะคะ แต่ว่ารักษาประมาณสิบกว่าปี จริงสิบกว่าปีทั้ง ที่รักษามาตลอดเนี่ยทั้งผ่าตัดเนี่ยใต้คางในคางในปากเนี่ยสี่ครั้ง นะคะ แล้วก็ทั้งสลายพังผืดทุกวันนี้ที่ที่ไปหาหมอหาหมอเนี่ยก็ยังต้อง รักษา พอหลังจากผ่าตัดมีผลเสียเยอะมาก ผลเสียผ่าตัดบ่อยเข้ามากเข้า ผ่าตัดครั้งที่หนึ่งไม่มีเท่าไหร่ มันยังไม่ผลมีผลมากเท่าไหร่ ผ่าตัดครั้งที่สองมันเริ่มพังผืด ยิ่งผ่าตัดมากเท่าไหร่จะเกิดพังผืดหลังอยู่ในปากเรา หนึ่งเกิดการตรึงตึงลำไปตึงทำให้อาจ ยิ้มเบี้ยวบ้าง พูดเบี้ยวบ้าง ทำอะไรต่ออะไรที่มันเกิดผลผลเสีย ทำให้หนึ่งเสียความขาดความมั่นใจ เสียโอกาสเรื่องงาน แล้วก็ ที่แน่ๆเลยเสียเซลล์กับความรู้สึกของตัวเองที่ที่โดนกระแสข่าว โดนกระแสสังคม แล้วพลาดเรื่องงานเยอะมาก ถ้าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแบบนั้น
เมื่อรูปร่างหน้าตาคือความประทับใจแรกสำหรับการมีปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ และธรรมชาติก็ไม่ได้สร้างความสมบูรณ์แบบไว้ให้สำหรับทุกคน ศัลยศาสตร์จึงเป็นเสมือนทางเลือกหนึ่งให้เราได้มีทางลัดในการออกแบบเสริมสร้างบุคลิกและลักษณะตัวตนใหม่ ศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องที่สังคมจะหันหน้าหนีอีกต่อไป กลับกัน ความก้าวหน้ายิ่งพาเราไปสู่วิวัฒนาการที่สามารถโกงธรรมชาติสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ จากนี้ไป มนุษย์สามารถเลือกทางเดินที่จะใช้ชีวิตตามแบบที่ธรรมชาติสร้าง หรือจะเดินสวนทางสู่ความเป็นตัวตนใหม่ เหมือนอย่างที่การศัลยกรรมได้เปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนมาแล้ว
สิ่งสำคัญของน้องๆทุกคนที่อยากทำศัลยกรรมเลยคือคุณต้องรู้ว่าจุดเริ่มต้นคือคุณแค่อยากมั่นใจให้คุณรู้สึกว่าคุณสวยมากขึ้น แต่ไม่ได้ว่าอยากสวยเหมือนใคร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าอยากสวยเหมือนเขาแล้วมันไม่เหมือนสักทีเนี่ยคุณก็จะแก้อยู่อย่างนั้นอ่ะมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนว่าเฮ้ยเราอยากแค่มั่นใจมากขึ้นแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้อยากเหมือนใครเราเราต้องรู้จักตัวตนเราก่อน
สำหรับจิ๊บว่าเออศึกษาไม่ดีพอบางทีอะคุณหมอท่านนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเขาอาจจะทำออกไปดีอะแต่ว่าเราก็ต้องมองแบบข้อเสียด้วยไปไปดูไปดูรีวิวหรือไปดูอะไรหลายๆอย่างจากจากแบบเหมือนจากคนที่เขาเคยทำมาด้วยว่าเออเขามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างหรือเปล่า
การทำศัลยกรรมเนี่ยมันจะต้องกรีดเข้าไปในในตัวเราเนาะแล้วมันต้องเอาสิ่งแปลกปลอมเอาอะไรเอาซิลิโคนมายัดใส่จมูกเรายัดใส่หน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ยหรือการฉีดฟิลเลอร์อะก็ต้องเช็คดีๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟิลเลอร์ปลอมมันระบาดก็คือเราต้องดูก่อนเลยว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันถูกเกินไปหรือเปล่าก่อนที่แบบว่าจะฉีดเข้ามาในร่างกายเราเพราะว่าเวลาเน่าแล้วมันไม่คุ้มจริงๆค่ะ
เวลาเราฉีดอะไรเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเวลาจะเอาออกมันออกไม่ได้แน่นอนนะคะมันเข้าไปแล้วมันเอาออกยากมากกว่าที่ที่เราจะฉีดเข้าไปก็ค่อยๆคิดค่อยๆศึกษาหาข้อมูลนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งใจเร็วอย่าคิดว่าของถูกแล้วก็รีบด่วนตัดสินใจค่ะ
อย่าไปเดินก็ไปถึงแล้วไปเชื่อเขา แล้วพวกที่หิ้วกระเป๋าหิ้วแฟ้มเข้ามา แล้วก็มาถึงว่าจะต้องเซ็นขายคอร์สนู่นคอร์สนี่ ผมว่านั่นมันเหมือนร้านเสริมสวยก็ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นหมอนะฮะเพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ไปไปไปเข้าไปรักษา อย่างนี้มันเหมือนกับเราไปหาอะไรอ่ะร้านเสริมสวยไปไปอะไรพอกหน้าไปอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นน่ะแค่นั้นเองนี่ครับ
ถ้าเป็นเรื่องความงามผมว่ามันอาจจะใกล้ๆจะอิ่มตัวครับอีกหน่อยทุกคนถ้าถ้าเกิดว่าเกิดเห็นทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดสวยเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็จะต้องมีใครที่อยากจะเห็นคนที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นละนะอาจจะวกกลับไปที่บอกว่าฟันเกนิดนึงจมูกบานหน่อยก็โอเคอะไรเงี้ยผมอยากให้ตั้งเป้าหมายไว้ครับว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าไปทำแล้วได้อย่างที่ต้องการแล้วเนี่ยจะจบไหมในเรื่องความสวยความงามนะครับจะจบไหมถ้ายังไม่จบก็ก็คิดดูให้ดีๆก่อนเพราะว่ามันอาจจะไม่ไม่ได้ผลมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้เสมอไปนะครับถ้าเกิดว่าจะมาผ่าตัดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไงก็เป็นกันแล้วก็ถ้าจบก็ได้ผลยังไงก็ต้องก็ต้องก็ต้องทำใจอะนะครับแล้วคิดดูให้ดีๆก่อน